ครับ สวัสดีครับ ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับ มื้อนี้ลุงจงกะสิพาเพื่อนๆ ไปเฮ็ดงานคือเก่าเนาะครับเนาะ ลุงจงกับป้าเสริมกะยังอยู่กับงานเนาะครับเนาะ กะพาเพื่อนๆ ไปเฮ็ดงานคือเก่าครับ ตามไปเบิ่งว่าลุงจงพาไปเฮ็ดงานหยังมื้อนี้ ไปกันเลยครับเนาะ ไปเลย มาฮอดหม่องเสาไฟฟ้าที่เฮาสิติดตั้งไอ้กล้องวงจรปิดนะ นี่ครับเสาไฟฟ้า แล้วลุงจงก็สิปีนเสาครับ เตรียมมาแล้วอุปกรณ์ปีนเสา อุปกรณ์ปีนเสาก็มีนี่แหละครับ ตัวบันไดลิง เขาเอิ้นหยังบ่ฮู้จัก แล้วก็เบลต์รัด เบลต์เซฟตี้ เซฟตี้เบลต์เนาะ แล้วก็อุปกรณ์ตัวกล้อง ลุงจงก็เชือกเอาสายไฟผูกไว้แล้วครับ แล้วลุงจงขึ้นไปข้างบนแล้วก็สิดึงสายไฟขึ้น เดี๋ยวเอาน็อตอันนี้ห้อยใส่ฮูไว้ ขึ้นไปฮอดก็ติดตั้งได้เลยครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งก็แผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งกับตัวกล้องเนี่ยครับ ลุงจงก็ผูกเชือกไว้แล้วเนาะ ผูกสายไฟไว้แล้ว แล้วอีกส่วนหนึ่งลุงจงก็สิเอาขึ้นไปพร้อม ขึ้นไปตั้งท่าได้เต็มที่แล้วก็ลุงจงก็สิดึงเชือก สาวเชือกอุปกรณ์ขึ้นไปติดตั้งนะครับเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทางเทิงนำลุงจงครับ เบิ่งบรรยากาศไปกันเลย ขึ้นมาฮอดแล้วครับ ข้างบน หัวเสา เสาไฟฟ้า เดี๋ยวก็สิดึงอุปกรณ์ที่อยู่ข้างล่างขึ้นมานะ ลุงจงผูกเชือกไว้แล้ว ไปแล้วครับ ติดตั้งแล้ว ลุงจงขันน็อตต่อกัน องศาก็น่าสิ ถ้าหมุนกล้องไปทางพุ้นก็สิได้ประมาณนี้ครับ ฮอดพุ้น ถ้าหมุนไปทางนี้ก็ นี่ครับ เบิ่งความเคลื่อนไหวเนาะ ถ้าด้านหน้าก็ไปด้านนี้ มันส่ายได้ครับ 360 องศา เดี๋ยวลุงจงขันน็อตก่อน ขันน็อตให้แน่นแล้ว เดี๋ยวก็ดึงตัวแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวดึงแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาติดอีก เพราะว่ากล้องบ่ได้ใช้ไฟฟ้าครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นครับ แผงโซลาร์เซลล์ เห็นบ่นี่ ดึงขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ ทำงานคนเดียวเนาะ เดี๋ยวลุงจงขันน็อตยึดติดกับตัวนี้ มันมีตัวล็อก มันมีตัวล็อกของมันอยู่เนาะ เดี๋ยวลุงจงขันน็อตล็อกตัวนี้ก่อน เพราะว่าทำงานคนเดียวแล้วก็ทำงานมือเดียวบ่ได้นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่เนาะ ตัวสายลุงจงก็เสียบเข้าซ็อกเก็ตแล้วเรียบร้อย แล้วก็สวิตช์อยู่แผงโซลาร์เซลล์ลุงจงก็เปิดแล้วครับ ออนแล้ว แผงโซลาร์เซลล์ก็ติดแล้ว ตัวกล้องยึดขาด้วยน็อตไทยประดิษฐ์เฮ็ดเองครับ แหวนเฮ็ดเอง ขาก็ประกอบเองเนาะ ตามนั้นครับ เสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งโต ก็เหลืออีกสองโตครับ เฉพาะมื้อนี้เนาะ เหลืออีกสองตัวครับ ตามนี้ครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กำลังใจลุงจงกับป้าเสริมด้วยเด้อครับเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ อีกสองตัวอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ เพราะว่ายากเหลือเกินครับ ลำบากผู้เดียวเนาะ ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ